ฝันอยู่
เนี่ยครับฝันหลัก
ไม่ทราบว่าจะเล่าได้หรือเปล่า หรือว่าได้แต่ตัวเลขเนาะ
<laughs>
ยิ้มยิ้มนะคะ ฝันดีใช่ไหมคะ
FC รอฟังด้วยกันนะคะ
ฝันดีอยู่เนาะ
อ๋อฝันว่ายังไงบ้างเนาะค่ะเนาะ
แต่ฝันแล้วแต่ได้ตัวเลขแล้ว อาจจะเล่าหรือไม่เล่าคะพี่
<chuckles> ยิ้ม <chuckles>
แสดงว่าฝันดี
ฝันดี
เดี๋ยวก็ขอให้ถูกก่อนแล้วจะ
เลขหลักนี่แหละ
ว่าจะเล่าว่ามันปังจริงไหม
เออ
เกี่ยวกับหลักกิโลใช่ไหมพี่
อ๋อ
ใช่
ตัวเดียวกันหมุนเวียนอยู่นี่แหละ
อ๋อตัวเดียวกันวนเวียน
แต่คนละตัวกับ
อืม
คนละตัวจะเป็นบนล่างหรือเปล่า
แต่ว่าวนเวียนอยู่ในหลักกิโลใช่ไหมคะ
<laughs> อ่า
ก็ได้
ด้านไหนไม่รู้นะคะวนเวียนอยู่ในนี้แหละค่ะฝันดีเกี่ยวกับหลักกิโลใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
อืมนะคะแต่
มันยังไม่ถึงวันเนาะ
นะครับอันนี้คือเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพรถแห่ครับหนึ่งไม่
ไม่ได้พูดบอกเด้อว่าตัวไหนตัวไหนแต่บอกว่า
ตอน
ไทยนะครับ
อยู่
นี้ทั้งหมด
แต่ว่าเลข
ได้
มั่นใจว่าต้องมีหนึ่ง
เจ้าภาพนะครับ
อ๋อมั่นใจว่าต้องมีหนึ่ง
ท่านผู้นี้นะครับที่
ไปดูลอตเตอรี่ในรถผม
แล้วที่หลักกิโลก็มีหนึ่งด้วย
ออกค่าใช้จ่ายนะครับเรื่อง
ลอตเตอรี่ขนาดไหน
อ๋องวดนี้มั่นใจว่ามีหนึ่ง
รถแห่นะครับ ก็เพิ่นใจดีมากๆเลยนะครับมีใจบุญนะครับพี่น้องครับมาจากอุดรเด้อครับ
แล้วตัวไหนอีกคะ <laughs>
สาธุสาธุน้ำกันครับ
แต่ตัวที่ชอบก็คือ 51นี่แหละ
นะครับผมใครเข้ามาแล้วครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง
ห้าหนึ่ง
ตัว
ห้าหนึ่ง
ที่สรภูมิ
ที่ชอบ
หกหนึ่งอ่ะ
ทีวีนั่นเองก็แล้วกันครับ
โอ้ตัวที่ชอบคือ 5161
นี่นะครับผมบรรยากาศส้ดๆนะครับ
โอ มันมีอยู่ในหลักกิโลหมดเลย
เกี่ยวกันอยู่กับหลักกิโลนี่แหละ
อืมค่ะ ขอบคุณเด้อนะคะที่ให้แนวทางนะคะ
ค่ะ
ทางช่องนะคะแอดมินของเรานะคะท่านผู้ชม
ขอให้ปังให้เฮงได้กลับมา
จ้ะเจ้าของรถแห่
ใช่
อ๋อมาจากทางอุดรเปล่าคะ
อุดร
รถแห่ก็มาจากทางอุดรเปล่าคะ
รถแห่เขามาจากศรีสะเกษทางนั้นมันไกลมันไกลลำบากทาง800
อ๋อมันไกลเนาะ
กิโล
จ้ะ
ต้องเอาที่ใกล้ๆจองที่ใกล้
ค่ะแต่คุณพี่ทั้งสองท่านก็เดินทางมาจากอุดรเนาะ
แบบว่าไม่ชอบ
ๆค่ะ
ค่ะ จ้างรถแห่มาในวันนี้นะคะ อืม แล้วก็จะมีการละเล่นนะคะให้ตาซีตาจันยายมีดูวันนี้เนาะค่ะเนาะ
ก็ให้แกดูนานๆแกจะได้ดูเนาะ
ค่ะ แล้วก็โอ๊ยพูดมาแล้วขนลุกเลย
ให้ลูกหลานจากอุดรมาคนอีสานเหมือนกันเนาะมา
จ้ะ
ทำให้แกได้ดูได้
เนี่ย
มีความสุขสนุกสนานไงร่าเริงแกก็อยู่นี้มานานเนาะ
ค่ะ จ้ะ ตาเซตาจัน หนูเดี๋ยวหนูถามก่อนว่าตายายตาเซตาจันยายมีนี้ให้โชคให้ลาภจริงไหมคะ
ก็จริงนะเขาให้นะเราก็เชื่อเราความเชื่อของเราเนาะเรานับถือไง
ค่ะ อืม
เออเชื่อนับถือแล้วก็เคารพ
ไม่รวมลอตเตอรี่นะ
เคารพท่านไง
ค่ะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะแต่ที่ผ่านๆมานี่เนาะก็คือตามข่าวตามอะไรแล้วก็ได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่
ก็มีผู้โชคดีหลายคนหลายท่าน บางคนก็ได้งวดเมื่อกี้อะแตก3ตัวตรงเลย605แล้วก็16แล้วก็50อย่างเงี้ย ก็มีคนได้เป็นแสน200,000แต่ละคนนะคะ
ค่ะ
300,000อะ
มันอันนี้มันก็แล้วแต่
ดวง
วาสนาบุญใครเนาะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญค่ะ
ใครบุญมันเนาะ
แล้วแต่โชค
เออบุญโชคเราได้แค่นี้โชคเราได้แค่นั้นใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่เท่ากันเนาะ
ค่ะแต่ว่างวดเมื่อกี้อะ คือตาเซตาจันนี่ให้โชคให้ลาภหลายคนมากเลย
ใช่
บางคนมีบุญเยอะก็ได้3ตัว
ค่ะ <chuckles>
2ตัวแล้วแต่เนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วแต่
ได้หน้าหลังบ้างเออ2ตัวบ้างก็ใต้ดินบ้าง
อืม อ๋อสำหรับคุณพี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเป็นคนที่ชอบ เสี่ยงดวงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็เสี่ยงดูเนาะ
เสี่ยงดูอ๋อเสี่ยงแต่เสี่ยงก็ได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเป็น
เสี่ยงดูเผื่อเรามีวาสนาเนาะ
ค่ะ
เผื่อเรามีวาสนามีโชคไง
ค่ะ
อาเราก็เชื่อไม่เคยลบหลู่นะ
จ้ะ
มาเข้าไปเข้าไปเข้าไป ใครๆจังหวัดไหนเขาก็มาเนาะเราก็ลองไปดูไง
ค่ะ เรามาให้เห็นกับตัวเอง
ค่ะเห็นกับตาว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ พอมาวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เออ เราก็ ความศรัทธาเราเนาะ
ค่ะ
เออเราศรัทธา
มีโชคนำกัน
ค่ะ
ว่าเออดีๆเขาก็ให้โชคเรา
ค่ะแล้วผู้คนก็เดินทางมาเยอะมากวันนี้ วันนี้วันขึ้นศาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันขึ้นศาลเซ่นไหว้ให้ตาเซตาจันนะคะวันนี้ทุกทั่วสารทิศนะคะเดินทางทยอยทยอยมาเรื่อยๆ
มาเกือบทุกจังหวัด
ใช่ค่ะจากทางไกลแล้วก็ใกล้เนาะค่ะ
ค่ะ
เดินทางมานี่นะคะ
<chuckles>
มาวันนี้หนูก็ว่าต้องมีผู้โชคดีอะ
อืม
ต้องมีอะสักคน
มาเขาก็ถูก คนถูกล่างคนถูกบนเนาะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
จ้ะ
ซื้อน้อยก็ถูกตามน้อยซื้อเยอะก็ถูกตามเยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> บางคนมีทุนเยอะก็ลงทุนเยอะก็ได้เยอะนะคะ
อืมใช่ใช่ค่ะใช่
บางคนทุนน้อยก็ลงทุนน้อยก็ได้น้อย
อา ก็ได้ตามบุญเราน่ะเนาะ
จ้ะใช่ค่ะตามบุญตามวาสนาเรานี่แหละค่ะ
<chuckles> จ้ะ
อ่า วันนี้ก็เดินทางมานานหรือยังเนาะค่ะคุณพี่
มาตั้งแต่วันที่ มาวันที่10ตอนเย็น
10ตอนเย็นอ๋อแสดงว่ามานอนอยู่นี่เลยใช่ไหมคะ เดินทางมาจากทางไกลด้วยเนาะ
ไกลตั้ง800กิโลอะ
800 กิโลจากอุดรมาถึงนี่ใช่ไหมคะ
800 กิโล ค่ะ
อ่าศีขอรัตนะเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
โอ้800กิโล
ค่ะ800
เดินทางมาวันหนึ่งนี่ถึงไหมคะ
ก็มาตอนเย็นก็ถึงตอนเช้ามาประมาณมาถึงประมาณตี 2ก็มาพัก ที่ resort ตื่นเช้ามาก็มาตรงนี้
อืม อืม แต่ว่างานยังไม่เริ่มใช่ไหมคะ ให้พระฉันก่อนเปล่า
งาน พระฉันก่อนพระฉัน
อืมพระฉันก่อนแล้วก็จะเริ่มทำพิธีขึ้นเซ่นไหว้อ๋อค่ะ
จะเริ่มค่ะ
นะคะวันนี้ก็ครึกครื้นมากเลยนะคะที่หลักกิโลตะเซตะจันเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้วันดีนะคะขึ้นศาล
ใครก็ เออใครก็ความหวังแล้วก็เคารพไง
ค่ะ ถ้าใครแต่อันนี้หนูก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะอยู่ที่ตัวเราศรัทธาด้วยถ้าเราไม่ได้ศรัทธาก็อีกอย่างหนึ่งค่ะบางคนที่เขาศรัทธาเขาก็ได้โชคได้ลาภ
ใช่
ค่ะ
เป็นความเชื่อของใครของมันเนาะส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ จ้ะ จะให้เขาเชื่อตามเราเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้หรอก บางคนก็ว่าโอ้ไอ้อย่างงี้ใช่ไหมเราก็เชื่อเราไม่เคยลบหลู่นะ
จ้ะ ค่ะ ไม่เคยลบ
เพราะว่า
สิ่งที่เรามองไม่เห็น
มองไม่เห็นมัน เราก็ไป ที่ศักดิ์สิทธิ์แกก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะหนูว่านะ
อาแกศักดิ์สิทธิ์มาก
ตั้งแต่หลักกิโลโดนทุบน่ะยิ่งทุบยิ่งแม่นยิ่งให้
ยิ่งให้ ยิ่งทุบยิ่งให้
ยิ่งแม่น
อืม
เลขยิ่งเข้า
จะมาทุบของแกทำไมแกก็ไม่ได้ไปอยู่กลางถนนหนทางเนี่ย
ค่ะแล้วตัวเลขที่หลักกิโลก็มีทุกตัวเนาะไม่มีแต่เลข3กับเลข4แค่นั้นเอง
อืม ใช่
เนาะค่ะ ค่ะก็จะออกอยู่วนเวียนอยู่ตรงหลักกิโลเนาะค่ะ
ก็จะหมุนอยู่นั่นแหละ <chuckles>
หมุนอยู่นี่นะคะบางคนก็ได้จากธูปบ้างแล้วก็ปิงปองบ้างเนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะก่อนได้3ก่อนนู่นได้3ก็เอา0ใส่มันก็ออก0330เนี่ยแหละเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มาจุดธูปวันที่มาถึงวันแรกก็มี7ตัวเดียว <chuckles>
เออ7ตัวเดียว <chuckles>
ก็เอาอะไรใส่ก็คืนนี้มาสั่นนี่มาเสี่ยงเซียมซีใช่ไหมมาฝัน
อ๋อ
ก็ออกมา270
270อ้าวมันตรงกับหลักกิโลอีก
จะเอาตัวนี้แหละ จะเอาตัวนี้แหละ
ข้างหน้า เนาะ
ค่ะ
มันเข้ากับหลักกิโลข้างหน้ามันมี2079ก็จับเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
27หล่นลงมาก่อนแล้วตามด้วย0ไงก็เลยเอา 270
อืม โอ้3ตัวเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะเมื่อคืนนี้คนกลับหมดแล้วล่ะ
เมื่อคืนใช่ไหมคะ คนกลับมาแล้ว
ค่ะ
อ๋อเงียบ
อาก็นั่งเรานั่งเราก็ขอลูกหลานขอมั่งเด้อก็ว่าอย่างงี้เนาะ
ๆจ้ะ
ลูกหลานมาไกลมาจากจังหวัดอุดร กว่าจะมาถึงก็ว่าอย่างงี้อะขอให้ลูกแต่ขอ2ตัวแกให้3ตัวเนาะ <chuckles>
โอ้ขออธิษฐานบอกขอ 2ตัว
จ้ะ จ้ะ
ท่านให้3ตัวโอ้ถ้าแตกนี่จะได้รถแห่มาอีกแล้วใช่ไหมคะ <chuckles>
ขอให้ได้ขอให้ได้
จ้ะขอให้ได้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะขอให้สมหวัง
ค่ะ จ้ะถ้าได้ขอให้ได้แล้วก็ได้ด้วยก็จะมาเจอกันอีกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จ้ะก็ขอขอบคุณ
ก็ให้ได้เจอกันอีกเนาะ
จ้ะขอบคุณกับแนวทางของคุณพี่นะคะทั้งสองท่านนะคะที่เดินทางมาจากอุดรเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆเลยนะคะ
ค่ะ
จ้ะขอขอบคุณมากๆค่ะจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเนาะก็สำหรับเจ้าของรถแห่เด้อนะคะเมื่อกี้ก็บอกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ให้แนวทางกับทางช่องของเรานะคะให้ทางแอดมินของเราเด้อนะคะ ให้ดูเป็นแนวทางนี้นะคะบรรยากาศเยอะมากนะคะนี่ๆคนเยอะมากเลยนะคะที่หลักกิโลตาเซตาจัน นะคะ อ่ะ ท่านใดที่รับชมนะคะทางช่องมณี channel นะคะ ขอให้โชคดีเด้อนะคะถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะขอให้ตาเซและก็ตาจันยายมีให้โชคให้ลาภ FC ของแอดมินีนะคะขอให้ได้ โชคใหญ่ๆนะคะ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆก็แล้วกันนะคะแอดมินก็ ไม่มีอะไรที่จะให้เนาะค่ะเนาะก็ขอให้ได้โชคได้ลาภจากตาเซตา
ทำบุญใส่ธงเลยเด้อคนละ10 20 บาทจะยกธงชัยแล้วครับ
จ้า ค่ะเดี๋ยวแอดมินลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะแนวทางนะคะ จาก เจ้าของที่จ้างรถแห่มาในวันนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแอดมินลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ